ค่ะก็มาเริ่มกันต่อที่ข้อ สิบสาม ก็หลังจากข้อนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันของเรื่องความคล้าย หรือไม่ก็เป็นเรื่องของจุดปัญหาไปเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้ฝึกทำเรื่องของสามเหลี่ยมคล้ายมามากมายแล้ว ตอนนี้ก็เลยมาเริ่มกันที่จุดปัญหากันเลยดีกว่า สำหรับข้อนี้เขาบอกว่าอาทิตย์สูง หนึ่งจุดหก เมตร ในขณะที่เงาของตึกหลังหนึ่งยาว สิบสองจุดห้า เมตร เขาวัดความยาวของเงาของตัวเองที่ทอดไปตามพื้นได้ยาว หนึ่งจุดสามสาม เมตร ดังรูป จงหาความสูงของตึก นี่ค่ะ คือความจริงแล้วเนี่ยจะมีดวงอาทิตย์หนึ่งดวงอยู่ตรงนี้ มาพี่วาดรูปประกอบให้ และดวงอาทิตย์เนี่ยก็ทำให้เกิดเงาใช่ไหมคะ และนี่คือเงาของตึก และนี่คือเงาของคน เราสามารถบอกได้เลยว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกัน เพราะว่า มุมที่ทำให้เกิดเงาตรงนี้กับตรงนี้ค่ะ จะมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นแล้ว สามเหลี่ยมสองรูปนี้ก็เลยเป็นสามเหลี่ยมคล้าย นอกจากนี้ก็ยังมีมุมนี้กับมุมนี้เป็นมุมฉากแน่ๆ เพราะว่าความสูงเป็นการวัดตั้งฉากขึ้นมาใช่ไหมคะ พอมีมุมสองมุมเท่ากันแบบนี้ มุมสุดท้ายก็จะต้องเท่ากัน แบบไม่ต้องสงสัย เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมสองรูปนี้ก็เลยเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันค่ะ เขาบอกว่าตัวเขาอ่ะสูง หนึ่งจุดหก เมตร ก็คือตรงนี้ หนึ่งจุดหก เมตร แล้วเงาที่ทอดหลังตึกตรงนี้เป็น สิบสองจุดห้า เมตร ความยาวของเขาเอง ความยาวเงาของเขาเองเป็น หนึ่งจุดสามสาม เมตร แล้วเขาให้เราหาความสูงของตึกหรือก็คือตรงนี้ สำหรับข้อนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมคล้ายธรรมดาธรรมดา ที่ถ้าเราดูออกก็จะพบว่า มันง่ายมากๆเลย เพราะว่าเขาวาดรูปมาให้หมดแล้ว หน้าที่ของเราก็แค่ หาอัตราส่วนออกมานั่นเองค่ะ ก็ มาดูที่มุมถูกกันก่อน ด้านตรงข้ามมุมถูกของรูปนี้ ตรงข้ามมันคือ h สำหรับรูปนี้ตรงข้ามมันคือ หนึ่งจุดหก ต่อมาก็มาดูที่มุมนี้กันค่ะ มุมนี้ สองมุมนี้ ด้านตรงข้ามมันของรูปนี้คือ สิบสองจุดห้า ส่วน รูปนี้ด้านตรงข้ามมันคือ หนึ่งจุดสามสาม ในการหา h ก็แค่ย้าย สิบหก ขึ้นไปคูณใช่ไหมคะ h มีค่าเท่ากับ สิบสองจุดห้า ส่วน หนึ่งจุดสามสาม คูณ หนึ่งจุดหก ก็ พี่ขอคูณหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยเข้าไปทั้งเศษและส่วนเพื่อที่จะทำให้ตัวเลขไม่ติดทศนิยมนะคะ เพราะว่าพี่ไม่ชอบทศนิยมแบบนี้เลย อันนี้มีทศนิยมหนึ่งตัว อันนี้อีกหนึ่งตัว เมื่อคูณหนึ่งร้อยเข้าไป มันจะทำให้ออกมาเป็น สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณสิบหก ส่วนข้างล่าง หนึ่งจุดสามสาม เมื่อคูณหนึ่งร้อยก็กลายเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสามค่ะ ก็น้องๆลองช่วยกันคิดเลขดูนะคะเมื่อคิดเลขออกมาจะพบว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ สิบหก เนี่ยมีค่าเท่ากับ สองพัน แล้ว สองพัน หาร หนึ่งร้อยสามสิบสาม เนี่ย ผลลัพธ์ที่ออกมาจะออกมาเป็น สิบห้าจุดศูนย์สี่ ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ความสูงของตึกก็เลยออกมาเป็น สิบห้าจุดศูนย์สี่ เมตรนั่นเองเป็นคำตอบเย่ก็เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งข้อ ข้อนี้ก็ใช้สามเหลี่ยมคล้ายธรรมดาที่ไม่ยากอะไร ถ้ามองภาพออกแล้วก็จะพบเลยว่ามันเป็นสามเหลี่ยมคล้าย แล้วก็หาอัตราส่วนหาค่า h ได้เลยค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องภาคตัดกรวยกันนะครับ อย่างแรกครับนี่ครับคือวงกลมครับ นี่ครับคือพาราโบลานะครับ นี่นะครับจินตนาการตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสองอันนี้คือไฮเปอร์โบลาครับนี่ครับเรื่องภาคตัดกรวยนะครับ